ศีลส่งทำให้สูง ศีลปรุงทำให้สวย ศีลช่วยทำให้รอด สวัสดีครับ มิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพง แฟนคลับ FC อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง มาพบมาพ้อกับช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก EP นี้มาพบกันในวันที่ 6 เดือนธันวาคม ปีพุทธศักราช 2566 มาในเรื่องราวสมฉายาโดยแท้ เรื่องราวตัวนี้ก็เป็นเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง ของมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ของหมู่เฮาเจ้าข้อย เป็นที่ฮักที่พอใจ เป็นดวงใจ ก็เป็นไปได้ ที่หลายๆ ดวงใจร้อยรักถักมาเป็นพวง คอยประสาน แล้วคอยช่วยอุ้มชูสนับสนุน ดังนั้นการเป็นที่ฮัก บ่ว่าสิเป็นอยู่ด้านหลังเวที หรืออยู่ด้านหน้าเวทีของอีหล่าน้อย ที่เฮาติดตามกันมา ที่สังเกตได้เห็นง่ายๆ เวลาอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง บ่ว่าสิขึ้นเช็คเสียง บ่ว่าสิขึ้นโชว์ บ่ว่าสิลงจากรถมาทำการแสดง ณ งานนั้นๆ สิเห็นว่ามีมิตรหมอแคน แฟนหมอลำ แฟนคลับ FC ต่างห่อหุ้ม ต่างอยากสิเข้ามาใกล้ชิด ณ เวลาห้วงที่อีหล่าน้อยขึ้นเวที พอได้เห็นส่ำนั้นพี่น้อง ผู้คนที่นั่งอยู่เฉยๆ นั่งอยู่ซื่อๆ ต่างคนก็ต่างลุก ต่างคนก็ต่างรีบเร่งเดินทางเข้าไปสัมผัสอยู่หน้าเวที อยากสิไปสัมผัสอีหล่าน้อยอยู่หน้าเวทีอย่างใกล้ชิด ดังนั้น จั่งได้สมฉายาว่านางฟ้าหน้าฮ้าน ตามชื่อเพลงที่ผู้เป็นพ่อเพิ่นได้มีความคิดขึ้นที่อำเภอจักราช จึงแต่งเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านขึ้นมา เพราะฉะนั้นเองเพลงนางฟ้าหน้าฮ้านพี่น้อง นี่ล่ะมันสมฉายา ว่าอีหล่าน้อยนี่เป็นนางฟ้า มื้อคืน คนเมืองศรีได้เข้าไปเบิ่งช่องยูทูบพระเอกต้นวิมลชัย ลำเพลินออฟฟิเชียล ก่อนอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งขึ้นเวที ได้ไปจุดธูป แล้วได้ไปกอดคุณย่าสุภาพ หลังจากนั้นพระเอกต้นก็ได้ถามย่าสุภาพ ว่าตั้งชื่อวงมานี่ มาเพื่ออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งโดยตรงแม่นบ่ คือจั่งมันเข้ามาเข้ากับเรื่องราว สมกับเป็นสาวน้อยโดยแท้ พัดตั้งแต่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง การที่คุณย่าสุภาพได้สัมผัสได้กอดอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เพิ่นก็ถึงกับขนลุกขนพอง หลังจากที่เพิ่นเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงปัจจุบัน เพิ่นว่า เป็นสิ่งที่บ่คาดคิด เปรียบเสมือนเทพประทานพรมาให้ ประทานนางฟ้าตัวน้อยมาให้ มาให้วงมีความสำเร็จ มาให้วงมีชื่อเสียง เป็นที่รู้จักขจรกระจายไป บ่ว่าสิเป็นในประเทศและนอกประเทศ เบิ่งคลิปแล้วมื้อคืนนี่เพิ่นก็ยังว่า เพิ่นเว้ามาเพิ่นก็ขนลุก นี่ล่ะพี่น้อง ชื่อวง ทั้งๆ ที่วงมันก็มีการเปลี่ยนแปลง บ่มีเด็กน้อยแม่นบ่ พัดตั้งแต่รับอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเข้ามานี่ จั่งมีเด็กน้อยรุ่น 16 17 เข้ามาในวง แล้วเฮ็ดให้วงการ หรือวงหมอลำอื่นๆ นำไปเป็นแบบอย่าง แล้วก็เฟ้นหานักร้อง เฟ้นหาศิลปิน เพื่อสิมาเข้าอยู่ในวงตั้งแต่อายุยังน้อย ก็นับว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ มีอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเป็นไอดอล แล้วเป็นวงไอดอลของอีกหลายๆ วงของหมอลำบ้านเฮา นำไปเฮ็ดนำ เพราะฉะนั้นเอง ในเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนี่นับว่า เป็นผู้สร้างสรรค์ เป็นผู้นำความดีอย่างแท้จริง เพราะหยังอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งประกอบด้วยคุณงามความดีตั้งแต่แรกเริ่ม ตั้งแต่มาสมัคร ตั้งแต่ส่งข้อความมาทัก ด้วยความใส ด้วยความซื่อ จั่งได้บอกเรื่องราว ณ ตอนนั้น ตอนแรกเริ่มเดิมทีตามที่เฮาเห็น ตามที่เฮาเบิ่งอยู่ในช่องคุยแซ่บโชว์ที่บอสโจ ยมนินทร์ได้เปิดเผยเรื่องราว ที่อีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเอารูปมือส่งมาให้เบิ่ง แล้วก็บอกว่าเจ้าของมือบ่ดี มือบ่สมบูรณ์ แต่แกะหอยแครงเก่ง นี่เป็นเด็กน้อยที่มีความใส มีความซื่อ มีความบริสุทธิ์ ดังนั้นมันจึงสมฉายาว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นเพชรเม็ดงามที่เอามาเจียระไนนิดๆ หน่อยๆ ก็แวววับจับตา EP นี้ฝากต้อนไว้สำหรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เป็นเรื่องราวดีๆ ไว้แต่เพียงส่ำนี้ ขอบคุณที่เข้ามาติดตาม ขอบคุณที่เข้ามารับชม EP หน้าสิพ้อกับเรื่องราวอีหยัง คนเมืองศรีในช่องยูทูบหนุ่มศรีสะเกษพลังบวก กะสินำมาเล่า กะสินำมาจากับพี่กับน้อง อยู่ดีมีสุข สมบูรณ์พูนสุข อยู่ดีมีแฮง เฮ็ดดี ทำดี คิดดี ได้ดี สวัสดีครับผม